ร้องเพลงของเราค่ะ เป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ตามรอย Boy and Global House Singing Contest และหมายเลข 4 ของเรา น้องวิมรินทร์ทองรัก ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลินทองรักค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงที่ชื่อว่าลืมฮู้ซิบค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เฮ้เฮ้มามาผู้ใดลืมฮู้ซิบค่ะ เฮ้เฮ้มามา มาแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาซอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ฮะโอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้พระคุณลูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอ้ละนา ลืมไปว่ามีซิปนะคะ โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ฮะโอ้ละนะ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ มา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  มา แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หวดมาซอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ฮะโอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นบนหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบหูสิบ โอ้ ฮะโอ้ละนะ โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ ฮะโอ้ละนะ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ ขอบคุณค่ะขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ
น้องวิมรินค่ะ สวัสดีค่ะ